สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปออกหมายตกปลาวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณน้าสนครับ ผมได้มอบคันระยะ 2.4 มาให้ผมได้ใช้ครับ ต้องขอขอบคุณคุณน้าสนมาณที่นี้ด้วยนะครับคุณน้าสนเองท่านก็ได้ทำช่อง YouTube ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ฝากน้าๆไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณน้าสนด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ของคุณน้าสนเลย เดี๋ยวไปดู intro ตัวอย่างกันเลย ครับอย่าลืมไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณน้าสนด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปออกหมายกันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมายอำเภอบ้านแพ้วเหมือนเดิมครับผมเป็นหมายเดียวกับคลิปที่แล้วครับก็มานั่งเล่นปลาเล็กๆกัน <laughs> สนุกสนานครับผมก็เพิ่งมาถึงครับ ตอนนี้ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะยังสนุกเหมือนทริปที่แล้วไหมนะฮะวันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะ 2.7 ครับผมตกเป็น balance แตะ1ตะขอครับสาย main วันนี้ใช้ 10 ปอนด์ครับสายหน้า 8 ปอนด์ขอเบอร์ 4 เหยื่อสุมหัวตัวเดิมครับผมส่วนทุ่นที่ใช้วันนี้ก็เป็นทุ่นของคุณน้าปาร์คครับท่านได้สนับสนุนทุ่นมาให้ใช้ในทริปนี้ครับผม นะท่านใดสนใจจะใช้ อยากจะลองมีไว้ใช้ก็ติดต่อคุณอาปาร์คไปได้ครับผมตอนนี้ก็เวลา8โมงกว่าแล้วฮะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะ เจอตัวใหญ่ๆสักกี่ตัวครับหรือว่าจะเจอไซส์เหมือนทริปที่แล้วซะมากกว่าครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นกันเลยดีกว่า มาแล้วครับ โอ้ เป็นปลาแก้มช้ำ แก้มช้ำไซส์เบ้อเร่อเลยตัวนี้ แก้มช้ำไซส์โตๆครับอ้วนๆ เก็บไว้กล่อง เก็บไว้กล่อง ปลาเล็กค่อนข้างเยอะครับ ทุ่นกระโดดดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเลย ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า balance เรา อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นไม้ตายครับ คือมันจับจังหวะวัดยากมากตอนนี้ ตัวปุ๊บครับ ตัวนี้เป็นปลานิลครับ ตัวนี้เป็นปลานิลสวยๆหนึ่งตัว มาแล้วปลานิลมาแล้ว เก็บ ดูอาการค่อนข้างยากครับ เพราะว่าปลาเล็กมันเยอะ มันทุ่นมันเต้นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งไม่รู้ว่าตอนไหนคือตอกตอนไหนคือปลา แต่เดี๋ยว เราจะทนตก balance ไปสักพักหนึ่งก่อน ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นไม้ตายฮะ เดี๋ยว ผมจะลูด line stopper ขึ้นอีกหน่อยนึงฮะ เมื่อกี้เราตั้งไว้5ข้อ แล้วตก2ข้อ ทีนี้เราจะลูด ผมจะลองลูดขึ้นไปให้มันตกประมาณสัก3ข้อหรือ4ข้อดูก่อน ว่าทุ่นจะอาการทุ่นแบบกระโดดเต้นดึงๆจะหายไหม มันจะช่วยได้ไหม เดี๋ยวลองดูครับ มันจะสักกี่ข้อ เนี่ยตอนนี้กลายเป็นเราเป็นตก3ข้อ3ข้อหน่อยๆละ อาการทุ่นกระโดดก็จะ เหลือน้อยลงไหมค่อนข้างว่าจะเบาลง อาการทุ่นกระโดดเหลือน้อยลงแล้วฮะรู้สึกว่ามันจะเบาลงเดี๋ยวเราลูดขึ้นอีก ให้มันได้สัก4ข้อกลายเป็นตั้ง5ตก4เนี่ยครับ4ข้อ อาการทุ่นกระโดดเบาลงครับ อาการทุ่นกระโดดเบาลง ปลานิลน้อยครับ1ตัว
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away.
นี่ครับปลานิลอีกหนึ่งตัวสวยๆ โอ้ตัวนี้ตะเพียนครับโอ้ตะเพียนไซส์สวยตัวนี้เก็บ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 ตักก่อน โอ้ไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวย มาแล้วมาแล้ว ในที่สุดเราก็เจอไซส์ใหญ่ๆสักที นี่ครับเป็นปลาตะเพียนไซส์ใหญ่เลย ไซส์สวยตัวนี้ นี่ครับงามงามงามเก็บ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  ถอนครับตัวนี้ มาแล้วปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำ <laughs> นี่ฮะหมอสีคางดำ <laughs> สวยเลยหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นปลานิลครับ สวยๆ ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนเป็นไม้ตายครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูว่า จะได้ตัวไหม เพราะว่าไม่ไหวครับไม่ไหวที่จะ <laughs> ไม่ไหวจะวัด จับจังหวะวัดยากมากครับ ตอกเน้นๆก็ไม่โดน ไหลจมลงไปก็ไม่โดนเดินก็ไม่โดนฮะ ถอนครับ ถอนครับ ปลานิลน้อย ถอนวืดเลย เก็บก่อนเก็บก่อน ถอนครับ ถอนครับ มาหนึ่งตัว พอตกไม้ตายแล้ววัดติดเลยทีนี้ <laughs> บินขึ้นมาเลยครับ <laughs> ลูกปลานิลทำไมมันเล็กลงเล็กลงวะ <laughs> นี่ครับ ค่อยๆไหลลงแต่ก็ ทำไมเหลือไซส์แค่นี้แล้วอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วนี่ไซส์นี้สวยครับตอนนี้ ได้อยู่ไซส์นี้โอ้ ไหลลงไปเลยครับตัวนี้ ไหลลงไปเลยครับตัวนี้เป็นปลานิลน้อยอยู่ดี ไซส์มินิมินิ ออกนะครับ ลูกปลานิล นี่ฮะ เอ้ยมีแต่ลูกมัน นี่ โอ้ตัวนี้มีไซส์ ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง <laughs> มีไซส์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่มีไซส์ใหญ่ ถอน มาอีกหนึ่งตัวนี่ครับ ไซส์มาตรฐาน ครับ ตอนนี้อาการเหมือนฝนจะตกครับมืดมืดครึ้มครึ้มเลยครับ นี่ฮะ มืดมืดครึ้มครึ้มเลย <laughs> จะรอดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะเก็บของไปไว้ในรถก่อนแล้วก็นั่งตกไปถ้าฝนตกก็ต้องพักไว้ก่อนครับถ้าหนักก็คงต้องปิดคลิป <laughs> ครับตอนนี้ก็เที่ยงวันครับผมแต่ว่าฝนมาหนักมาก แล้วก็ลมแรงมากเลยก็เลยคิดว่านั่งต่อไม่ได้ครับผมก็เลยคิดว่าพอเพียงแค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันวันนี้ครับผมว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่ฮะ นี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับผม ครับ นั่นก็คือปลาที่ได้ทั้งหมดครับ <laughs> หนีฝนเกือบไม่ทัน ปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ก็ถือว่าได้สนุกครับผมตั้งแต่7-8 โมงจนถึงเที่ยงก็ถือว่าพอได้วัดครับผมพอได้สนุกครับปลาเล็กซะมากกว่า ถือว่าจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับ <laughs> น่าเสียดายกำลังสนุกเลย โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise.